รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Symptom เกมหมอยอดนักสืบครับ ผมสัญญาคุณากร และก็คุณหมอสันใจยอดศิลป์ครับ ร่วมกันดำเนินรายการเหมือนเดิม สิ่งหนึ่งที่เราได้รับเสียงสะท้อนจากท่านผู้ชมก็คือทาง Facebook ขออนุญาตเอามาเล่าให้คุณหมอฟังหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตัวอย่างอันนึงครับ เขียนว่าชอบมากเลยค่ะ ดูทุกอาทิตย์เลยไม่พลาด ดูตั้งแต่ตอนแรกเลย แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือทำให้มีกำลังใจในการสอบหมอมากเลย แสดงว่าเรียนอยู่มัธยมปลายกำลังจะเข้าเป็นนักศึกษาแพทย์
เราทำรายการนี้อันหนึ่งก็คืออยากให้น้องๆเยาวชนเห็นด้านที่ดีงามของอาชีพหมอนะฮะ
ครับ
คือแทนที่จะเห็นแต่ว่าโอ้หมอเนี่ยต้องทำงานหนักต้องเครียดโดนด่าอีกต่างหาก
เครียดเบื่อเหนื่อย จริงๆมันมีด้านตื่นเต้นด้านสนุกสนาน
อ่า มีมีด้านสนุกสนานประเทืองปัญญา
ด้านค้นคว้าอะไรเงี้ย
การ การที่น้องๆได้เห็นอย่างนี้เราก็ก็ดีใจ
นะฮะ ครับสิ่งหนึ่งที่คุณหมอเป็นด้วยก็คือการเป็นนักสืบสืบหาโรคนะครับอีกอันครับอันนี้ตรงกับใจผมเป๊ะเลยไม่รู้ท่านผู้ชมตรงหรือเปล่า ชอบคุณหมอสันมากกี่เทปกี่เทปก็เล่นเป็นคนไข้ได้เนียนมาก จนคิดว่าเป็นคุณหมอจริงหรือเปล่า
ผมเป็นหมอผ่าตัดหัวใจนะครับ
โอ้
ถ้าคุณดูอยากเปลี่ยนหัวใจผมช่วยได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่อยากใช้บริการเท่าไหร่หมายถึงคุณหมอเป็นคนที่แควกแควกแล้วก็เข้าไปซ่อม
<laughs> แล้วก็ ใช่ใช่ อ่าแล้วก็แล้วก็ตอนหลังเนี่ยผมก็มาฝึกอบรมเป็นหมอทางด้าน
โอ้
เวชศาสตร์ครอบครัวด้วยนะคือทำงานป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพ
ครับก็ขอย้ำกับท่านผู้ชมนะครับเป็นคุณหมอจริงๆครับแต่ว่าแสดงได้เนียนมากนะฮะเอาละวันนี้ มาดูกันว่าคุณหมอยอดนักสืบของเราจะเป็นใครและ โรคที่เราจะนำมาให้ท่านวินิจฉัยนั้นจะยากเย็นเข็นใจขนาดไหนนะครับขอต้อนรับทีมหมอที่ชื่อว่าทีม Do No Harm เชิญครับ
ทีม Do No Harm ประกอบด้วย รัตติยาพรพันเหนือ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หก คุณหมอทุนพระราชทานเรียนดีติดต่อกัน สาม ปี หทัยภูมิชมาดล นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หก คุณหมอผู้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาแพทย์ไทยญี่ปุ่น ทินกฤษสัสิประภา นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ ห้า คุณหมอผู้มีเกรดเฉลี่ยรวม สามจุดเก้าเก้า มีผลคะแนนสูงสุดในหลายสาขารายวิชา
สวัสดีครับว่าที่คุณหมอทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับ Do no harm แปลว่า
สวัสดีครับ ไม่ทำร้ายครับ
ไม่ทำร้ายเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณหมอทุกคนจะต้องท
ครับผม
เป็นกฎข้อแรกของ
ำกฎข้อแรกเลยใช่ไหม
จริยธรรม
ของจริยธรรมนะครับ จะต้องไม่ทำร้ายทำให้คนไข้ดีที่สุดนะครับมีคุณหมอหทัยภูมิ
ครับ
คุณหมอทินกฤษและก็คุณหมอรัตติยาพรนะครับ ทีมนี้นะครับจะต้องผ่านด่านของเราคือการวินิจฉัยโรค และนอกจากนี้นะครับยังมีมูลนิธิ One Love Changes One Life หนึ่งน้ำใจเพื่อหนึ่งชีวิตใหม่ ร่วมกับเครือโรงพยาบาลพญาไทจะบริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ถ้าหากทายถูกค่า ดี อาร์ จี พอดี ไปตามมูลนิธิที่น้องๆได้เลือกเองเลยนะครับ แต่ถ้าไปอยู่เกณฑ์ที่สอง ก็จะเหลือ ห้าหมื่นบาท
ไม่เกิน
ได้เลือกไว้หรือยังครับ อยากจะให้เงินบริจาคนี้ไปช่วยที่มูลนิธิอะไรครับ
ก็ได้เลือกไว้นะครับ ก็เป็นมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าบ้านแคนทองนะครับผม
พร้อมไหมครับ
ครับผม
เชิญครับ Do no harm เข้าห้องปฏิบัติการครับ ประวัติผู้ป่วยครับ ผู้ป่วยเป็นหญิงไทยโสดอายุหกสิบสี่ปี
หนทางการค้นหาโรคของเหล่าคุณหมอจะเป็นอย่างไร
อาการสำคัญคือล้มแล้ว
ต้องติดตามใน The Symptom เกมหมอยอดนักสืบช่วงหน้าครับ